Toyota Corolla ชื่อนี้คือหนึ่งในตำนานของโลกยนตรกรรมที่มีประวัติยาวนาน และน่าเชื่อถือที่สุด จากวันแรก จนถึงวันนี้ Corolla ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ทั้งทนทานประหยัดและคุ้มค่าแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทุกอย่างได้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมแต่คือการออกแบบใหม่ จากพื้นฐานเพื่ออนาคตของการขับขี่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนไปในแบบที่หลายคนคาดไม่ถึงตัวทั้งมีความปราดเปรียวโดดเด่น ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย พร้อมไฟวิ่งกลางวันดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าใหม่ ทรงสปอร์ต พร้อมช่องลมขนาดใหญ่ ที่ไม่เพียงแค่ดูดีแต่ยังช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นตัวรถถูกออกแบบ ให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำกว่ารุ่นก่อนช่วยให้การขับขี่เงียบและประหยัดยิ่งกว่าเดิม มาดูที่ขุมพลังใต้ฝากระโปรงโตโยต้าจัดเต็มทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรที่ปรับปรุงให้การตอบสนองรวดเร็วขึ้น และยังมีรุ่นไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่มีประสิทธิภาพเหนือชั้นทั้งแรงบิด และความประหยัดน้ำมันทำให้ Corolla สองพันยี่สิบห้า ขับขี่สนุก และยังรักโลกไปพร้อมกันระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น ไม่มีสะดุดรองรับทุกการเดินทางอย่างน่าประทับใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เน้นความหรูหรา และเทคโนโลยีเป็นหลักพื้นที่ภายในกว้างขวางยิ่งขึ้นเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีแม้ขับขี่ระยะทางไกลหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นล่าสุดใช้งานง่ายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซนระบบชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี ซี ครบครัน ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบาย และทันสมัยมากยิ่งขึ้น แสงไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลาย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยประนีประนอม Corolla สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่เพิ่มความแม่นยำ และฉลาดขึ้นระบบเบรกอัตโนมัติ ขณะฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ตามรถคันหน้าระบบเตือน และช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนนและ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการใช้งาน Corolla สองพันยี่สิบห้า ยังรองรับโหมดการขับขี่หลายแบบทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้ตอบสนองต่อทุกสไตล์การขับไม่ว่าคุณจะต้องการความประหยัดความนุ่มนวลหรือความเร้าใจทุกอย่างปรับได้แค่ปลายนิ้วสัมผัส นี่คือรถยนต์ที่ไม่ได้แค่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันแต่ยังสะท้อนถึงการใช้ชีวิตที่ชาญฉลาด และมีสไตล์เหมาะกับทั้งคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำยุคและผู้ใหญ่ที่มองหาความมั่นใจจากแบรนด์ที่ไว้ใจได้ Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเดตรุ่นแต่มันคือการรีเซ็ตมาตรฐานของรถยนต์ขนาดเล็กอย่างแท้จริง